สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องทั้งโลก สวัสดีแม่เอาบองปูนกรุบกรุบเคนียเด้อจ้ากินง่ายง่ายสไตล์แม่แบบโมติดเฮ้ยเสียงเจียวเจียวมาอีกแล้วจ้าไม่มีอะไรหรอกเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมวันนี้ได้ปีกไก่ทอดจ้า ปีกไก่ทอดกับน้ำพริกขี้กาแล้วก็ผักลวก ผักคือผักของ บ้านเมืองเขาผักยอดมะระ ยอดมะระแต่ มะระบ้านเขาแต่ไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่แม่เว็บเรียกมะระ เนี่ยผักลวกแล้วก็มีแครอทมี แตงกวาหลานมัน ลูกหลานแตงกวาไม่ใช่แตงกวาลูกหลานมันน้อยๆ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกวันนี้เหมือนเดิมกินมีแต่กินกับกินนั่นแหละค่ะ ก็แม่แบบไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แม่เว็บนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แม่เว็บขอบคุณมากค่ะโอเคค่ะแม่ร้องรำทำเพลงแล้ว กินกันค่ะ กินกินกินมีแต่กินกะกินเอาเปิดอิโมงปุ่ม เจอข้าวเหนียว <laughs> วันทองถูกฆ่าตายแล้วไม่เหลือแล้ว เหลือแต่ข้าวเหนียวแล้วอ่ะเมื่อกี้มาจวดจวดกันจ้าเนื้อชิมก่อน อะไรก็อร่อยไปหมดเลยเนาะแม่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวัสดีก็แต่จะง่ายแม่เว็บง่ายตั้งอ้อ เดี๋ยวจิ้มก่อน ร้อนร้อน เรา ปีกไก่ทอด ตรุยมาเรีย มาเรียสกีแต่ไม่ได้กี่เฮาสเดเตเต เวียมามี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 ได้ ตรุยมาเรียสเองแม่เว็บก็ทำมาเรีย ตัวแบตามระบอง เดินติด เดินเก็บตามทาง มันขึ้นมาตามทางตามรั้วบ้านเขา แม่เว็บก็เดินไปเก็บ ขมขมเหมือนมะระมันเรานี่แหละ แต่เขาเรียกอะไรไม่รู้ไม่รู้เขากินหรือไม่กิน แม่แวบเห็นเขา ใน YouTube เขากินเก็บกินเขาว่าอย่างนี้กินได้แม่แวบก็เลยลอง ขมๆได้กิน2 ครั้งแล้ว มันไม่ตายหรอก <laughs> มันไม่ตายก็เลยเก็บมาอีกรอบ <laughs> นี่แหละก็ว่าเนาะ คนไทยอยู่ที่ไหน ผักของเขา คนไทยอยู่ที่ไหนที่ไหนที่นั่น ตามทุ่งตามหญ้าตามทุ่งนาตามอะไรของเขาก็ ประดิษฐ์มาเป็นผักนู่นผักนี่หมดเก็บมากินหมด อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผักอะไรดอก <coughs> แม่ว่ามะระก็ ขมๆกับเมืองมะระก็เก็บมา2 รอบแล้ว ไม่เป็นไร กินได้ ก็เลยถ้ากินได้ก็ไปเก็บอีก แซ่บ ขมๆ ไม่รู้มันกินดิบได้หรือเปล่า ถ้ากินดิบได้วันหลังจะกินกับส้มตำ ลองดู แครอท กินข้าวไม่เยอะหรอกค่ะวันละกระติบ <laughs> กินไม่เยอะวันละกระติบ คนเดียว หลานแตงกวา โอ้ย แซ่บๆน้ำพริกตีกา เอาอะไรไม่เอาเลย เผ็ดครับเผ็ด